ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจสดาโพสมอาจารย์ประจําสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรได้คิดค้นเครื่อง NIR หรือเครื่องวัดคุณภาพมันสำปะหลังอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยให้เกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังลดภาระในการขุดหัวมันเพื่อมาทดสอบคุณภาพของหัวมันโดยเครื่อง NIR นี้เกษตรกรสามารถที่จะถือเข้าไปในสวนแปลงที่ปลูกมันสำปะหลังได้ และวัดคุณภาพของหัวมันสัาปะหลังโดยไม่ต้องขุดหัวมันขึ้นมาครับผมเครื่องนี้ชื่อเครื่องวัดคุณภาพมันสําปะหลังแบบรวดเร็วนะครับที่มาที่ไปก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างเครื่องวัดมันสําปะหลังแบบรวดเร็วเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้สะดวกนะครับแก่เกษตรกรซึ่งเครื่องตัวนี้ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยเป็นเครื่องที่สามารถที่จะถือเข้าไปในแปลงแล้วก็ วัดคุณภาพมันสับหลังได้เลยโดยที่ไม่ต้องขุดขึ้นมานะครับก็จากปัญหาคือว่าถ้าเกิดในการที่เราจะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยมันต้องมีการขุดมันสับหลังขึ้นไปนะครับประมาณ5กิโลกร,รมัมแล้วก็ทำลายต้นกว่าที่จะรู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเครื่องที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะถือเข้าไปในแปลงแล้วก็วัดคุณภาพมันสับหลังได้เลยซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกร ที่ต้องการที่จะวัดคุณภาพมันสเปรหลังก่อนที่จะขุดเพื่อนําไปขายหรือว่าเป็นประโยชน์สําหรับผู้ที่จะโรงงานเป็นประโยชน์สําหรับผู้รับเหมาที่ต้องการเหมาซื้อแปลงไว้ตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะตกลงราคาซื้อนะครับเครื่อง NIR เป็นเครื่องมือสําหรับวัดคุณภาพวัสดุที่ประกอบไปด้วยสารไฮโดรคาร์บอนซึ่งเป็นวัสดุทางผลผลิตทางการเกษตร ที่สามารถนำมาวัดค่าได้ประโยชน์ของเครื่อง NAR นี้สามารถวัดมันสำปหลังได้โดยไม่ต้องทำลายตัวอย่างวัดคุณภาพมันสำปะหลังได้อย่างรวดเร็วถูกต้องแม่นยำ พร้อมทั้งไม่ใช่สารเคมีอีกทั้งราคาต้นทุนในการวิเคราะห์ต่อหนึ่งตัวยามีราคาถูกสามารถสร้างประโยชน์และแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้ก่อนที่จะขุดนํำมันสําปะหลังไปขายหรือสามารถตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะมีการตกลงราคาซื้อขายมันสําปะหลังทั้งแปลงเครื่องนี้นะครับก็เรียกว่าเครื่องอินฟราเรดยันใกล้แบบพกพานะครับก็องค์ประกอบหลักจริงๆมีส่วนประกอบในนี้นะครับ ก็จะมีไลท์ซอร์สก็คือมีหลอดไฟนะครับแล้วก็จะมีตัวดีเทคเตอร์ที่อยู่ด้านในนะครับส่วนที่เห็นเป็นสายตรงนี้นะครับก็คือสายไฟเบอร์ออปติกนะครับที่มีหน้าที่ในการนําแสงที่ได้รับจากหลอดไฟเนี่ยนะครับส่องมายังตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับแสงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นที่รับแสงกลับคืนมาแล้วก็ส่งกลับเข้ามายังดีเทคเตอร์เหมือนเดิมเพื่อที่จะหลังจากนั้นก็ประมวลผลนะครับการประมวลผลก็ สามารถที่จะลิงก์กับหน้าจอที่เป็นตัว Windows Tablet ได้นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะาสามารถดาวน์โหลดได้นะครับในโทรศัพท์แบบ Android ซึ่งเวลาเรากดวัดเนี่ยก็จะขึ้นแสดงเปอร์เซ็นต์แป้งที่อยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับครับสำหรับโครงการนี้เครื่องนี้ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า,าได้ทุนสนับสนุนจาก สำนักง,งานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับหรือมีชื่อย่อว่าสวทช,ชซึ่งตัวเครื่องเนี่ยเรามีเป้าหมายว่าจะให้เป็นโปรโตไทป์นะครับให้เป็นประโยชน์สําหรับเกษตรกร,ร,กรที่ต้องการนําไปวัดกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการประเมินคุณภาพก่อนรับซื้อแล้วก็เป็นประโยชน์สําหรับนักปรับปรุงพันธุ์ที่จะใช้ทดแทนวิธีการดั้งเดิมนะครับซึ่งต้องมีการขุดหัวมันสับหลังขึ้นมาวัดแป้ง าธิตการทํางานนะครับการที่จะวัดหัวมันสับปะหลังเนี่ยเราต้องมีการเกลี่ยด,ดินออกก่อนนะครับขณะที่ต้นเนี่ยยังไม่ต้องโดนขุดขึ้นมาทีนี้เราก็จะเปิดเครื่องแล้วก็เอาหัวตรงโผล่ตรงนี้นะครับจิ้มลงไปที่หัวมันสับปะหลังนะครับการจิ้มลงไปเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการไปทําลายนะครับเป็นแค่การสัมผัสที่ผิวของหัวมันสับปะหลังเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดวัดนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งนี่ก็จะแสดงที่หน้าจอแท็บเล็ตวินโดว์นะครับหลังจากที่เรากดวัดนะครับเพื่อหลังจากดีเทคเ,เตอร์รับแสงเนี่ยก็จะเข้ามาประมวลผลในแท็บเล็ตนี้นะครับต่อโดยใช้บลูทูธนะครับอันนี้ก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์แป้งที่ประมาณ90.9เปอร์เซ็นต์โพลาริเมตริกนะครับอันนี้ก็คือก็แสดงว่าต้นมันสัมปะหลังต้นนี้เนี่ย นะครับมีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ประมาณ90.9เปอร์เซ็นต์โพลีเมติกนะครับ